อยู่ให้เขารัก จากให้เขาอาลัย ไปให้เขาคิดถึงคะนึงหา ผิดเป็นครูรู้เป็นอาจารย์ อยากชำนิชำนาญให้มันฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญวัดเจดีย์ ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมเชิงบูรณาการไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง 7 วิธีให้อภัยได้มีความสุข การให้อภัยเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญในชีวิตของคนเรา เพราะบางคราวเราก็เคยผิดพลาด ทำผิดกับคนอื่น พ่อแม่ครูอาจารย์ เพื่อนร่วมงาน หรือหลายคนก็เคยทำอะไรผิดพลาด เราก็อยากให้คนรอบข้างให้อภัย หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องให้อภัยตัวเอง วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการให้อภัย ซึ่งเป็นกุศลเป็นการปฏิบัติธรรมอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่หนึ่ง ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์จริง ไม่มีใครจะเกิดความผิดพลาดในการดำเนินชีวิต การคิดการพูดหรือการกระทำสิ่งใดก็ตาม เราไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดหรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่บางคราว ความไม่รู้บ้าง ความประมาทบ้าง ความพลั้งเผลอ ความหลงลืม ความไม่รู้ หรือด้วยเหตุผลกลอุบายอันใดก็ตาม มันเกิดความผิดพลาดไปแล้ว เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงณวันนั้น ที่เกิดความผิดพลาด เพราะถือว่าความผิดนี่แหละครับ มันจะทำให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้น ระวัง รอบคอบ และก็ที่สำคัญ เราจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทมากยิ่งขึ้น ประการที่สอง ทำความเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นธรรมดา ไม่มีใครไม่เคยทำผิด มีลูกศิษย์มาถามว่าพระอาจารย์ คนไม่เคยทำผิดมีไหม คนไม่คิดผิดมีไหม คนไม่เคยพูดผิดมีไหม ก็ตอบบอกว่าไม่มี ตราบใดที่เรายังเกิดเป็นมนุษย์อยู่ การคิดพูดทำดำเนินชีวิตอะไร ก็ย่อมมีความผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดา คนที่คิดไม่ผิด ก็คือ คนที่ โทษทีนะ เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคลแล้วถึงคิดไม่ผิด ตราบใดยังเราเป็นกัลยาณชนเป็นปุถุชน การคิดผิดมันก็เป็นธรรมดาเพราะปัญญาเรายังไม่ถึง การพูดผิดก็เป็นธรรมดาอีก เพราะความรู้ ความชำนาญ หรือความชัดเจน ความแจ่มแจ้งในเรื่องราวต่างทั้งหลายทั้งปวง มันไม่ได้มีทุกเรื่องที่เราต้องเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วน การพูดผิดก็มีบ้าง เป็นธรรมดาอีกอยู่นั่นแหละ การกระทำผิดมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่ แต่ให้เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าเป็นความผิดค่อนข้างมากก็สุ่มเสี่ยง ที่ต้องถูกจองจำดำเนินคดี ที่พูดนี่หมายถึงความผิดพลาดที่ให้อภัยกันได้ ยกโทษให้กันได้ ในครอบครัวในหน่วยงานในเพื่อนในมิตรสหาย ให้มองว่าความผิดพลาดเป็นธรรมดา มันเป็นของคู่กัน ในการดำเนินชีวิตของคนเรา ทำไมต้องผิดพลาดท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะไม่เข้าใจ เพราะไม่รู้ หรือเพราะไม่ชัดเจนในเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นให้มองจิตใจเราจะดีขึ้น แล้วจะรู้สึกว่าอยากจะให้อภัยผู้อื่น หรือเราก็อยากให้คนอื่นให้อภัยเรา แต่การให้อภัยต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน เราอย่าคาดหวังว่าคนอื่นต้องให้อภัยเรา สำคัญเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา เรียนรู้ที่จะให้อภัย ประการที่3มองเห็นความดีความมีน้ำใจ ของคนที่เราจะยกโทษให้เขา หรือให้อภัยเขา แน่นอน คนเราก็มีความดีประจำตัวท่านผู้ชมทั้งหลาย นิสัยดีเคยคบกัน ช่วยเหลือกัน สงเคราะห์กัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งของกินปันของใช้ ช่วยเหลือสงเคราะห์กิจการงานอะไรหลายอย่าง นั่นคือความดีมีน้ำใจที่เขามีต่อเรา หรือเรามีต่อเขา เขาเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักพ่อแม่ เคารพกฎหมาย เป็นคนทุ่มเทเสียสละ มีความรับผิดชอบ มีความกระตือรือร้น มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ นั่นคือความดีที่มีอยู่ในตัว พอเรานึกถึงความดีของคนอื่น ที่เขาทำให้เราโกรธได้ ความโกรธเราก็จะลดน้อยลง ก็จะมองข้ามโอกาสที่จะยกโทษหรือให้อภัยมันก็เกิดขึ้นในใจเราท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะคนเราก็มองเห็นในแง่ดี เราก็จะรู้สึกดีใจขึ้น พร้อมที่จะให้อภัยเขา แต่ถ้าเราไปมองเห็นแต่ทุกโทษที่เขาทำผิดพลาดต่อเรา ว่ามันทุกข์มันหนัก สาหัสสากรรจ์ ไม่สามารถที่จะยกโทษให้หรืออโหสิกรรมให้ได้ สุดท้ายใจเราก็ขุ่นมัวมัวหมอง ใจเราก็หม่นหมองลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นยกโทษให้เขา เราก็จะรู้สึกสบายใจมีความสุข ประการที่สี่ สำนึกได้ให้โอกาส แน่นอนการให้อภัยเราก็มีความมุ่งหวังว่าเขาจะสำนึกผิดได้ เขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ เขาจะคิดในทางที่ดีสร้างสรรค์กว่าที่ผ่านมา เขาจะพูดจามีหางเสียง เขาจะพูดจาให้เกียรติคนอื่น เขาจะพูดจาสุภาพนุ่มนวลต่อคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวเราเอง หรือวันหนึ่งเราก็คาดหวังว่า เขาน่าจะมา ขออโหสิกรรมฉัน หรือมาขอโทษฉัน บางทีการสำนึกดีเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลาย คนเรานี่แสดงออกไม่เหมือนกัน บางคนพูดไม่เป็นหรอกครับ ว่าคำขอโทษขออภัย เขาไม่ได้เรียนรู้ เขาไม่ได้ศึกษา แต่เพียงแต่เขาตอบรับมิตรภาพไมตรีที่ดีคืนมา ก็เพียงพอแล้ว เขาอาจจะไม่เก่งที่จะพูดคำเหล่านั้น เขาอาจจะไม่ชำนาญที่จะพูดสำนวนเช่นนั้น เพียงแต่เขายอมรับ เขามีความทุกข์ เขาดีขึ้น เขาสบายใจขึ้น เขาเป็นมิตรภาพมากขึ้น นั่นคือเขาเรียกว่าสำนึกได้ใจก็เป็นสุข เพราะการให้อภัยผู้อื่นเป็นการให้โอกาสเขาเดินต่อ ให้เขาพัฒนาชีวิตต่อไป ให้เขาอยู่ในสังคมมีพื้นที่ ที่จะเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาชีวิตกิจการงานให้ไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้อีกหลายทางหลายวิธี เพราะฉะนั้นการให้ อภัยเนี่ยมันเป็นการให้โอกาสกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่5ฝึกการให้อภัย ไอ้คำว่าฝึกมันก็มาอยู่ที่ตัวเราอีกนั่นแหละ นะเพราะอะไรต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา เพราะเราเป็นศูนย์กลางของความสุขความทุกข์ สุขเราก็รับรู้เราสร้างเหตุ ที่มันไม่ดีที่เหตุดีมันก็เป็นสุขใช่ไหมครับถ้าเราสร้างเหตุไม่ดีท่านผู้ชมผลมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว มันเรามาฝึกการให้อภัย เวลาคนที่เขาทำผิดอะไรกับเขากับเรา เราก็บอกเขาให้อภัยเขานะ หรือช่วยให้คนอื่นเรียนรู้ที่จะให้อภัย มีลูกมีเพื่อนมีคนในครอบครัวในหน่วยงาน ให้อภัยเขานะ เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกหรือถ้าเขาตั้งใจเขาก็คงไม่ทำให้เราเสียหายมากมายหรอก คือมองกันในแง่ดี ให้อภัย เพราะจิตที่ให้อภัยอันแรกคือให้อภัยตัวเอง คำว่าให้อภัยตัวเองก็คืออย่าดูถูกตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเองอย่าลงโทษตัวเองมากเกินไป ลงโทษตัวเองได้โทษทีนะฮะบางคนเช่นคิดผิดพูดผิดก็ โทษทีครับ เขกศีรษะตัวเองเตือนตัวเอง หรือบางคนก็ ตบที่เข่าตัวเองขาตัวเองบ้าง นะเพื่อเตือนตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองฉันให้อภัยนะต่อไปเธอต้องตั้งใจให้ดีกว่านี้อย่าทำอย่างนี้อีกนี่คือเราบอกตัวเรา ฝึก ให้อภัยแก่ผู้อื่น ยกโทษให้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะ ผมไม่ได้ติดใจหรอก ช่างเถอะ นะคุณมีความดีมีน้ำใจเยอะแยะ คุณจะพูดผิดบ้างจะทำผิดบ้างผมไม่ถือ ผมไม่เอาเรื่องไม่เอาความไม่ติดใจหรอกครับให้แล้วกันไป เรามาคุยกันใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่ นี่ฝึกให้อภัยท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่6การให้อภัยที่จะมีความฝึกก็คือเราให้เป็นคนมีความรอบคอบ มีความสุขุมเยือกเย็น นะให้อภัยผู้อื่นแล้วใจเราจะเย็นขึ้น เราจะรอบคอบมากขึ้น เราเองจะทำอะไรให้มันผิดพลาดน้อยลง มีสติในการคิด เวลาเราคิดเรื่องมากมายก่ายกองท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่เวลาพูดครับ กรุณากลั่นกรองคัดสรร คำประโยค ภาษาความหมายที่จะมาสื่อเสริมเติมแต่งให้มันชัดเจนให้มีความหมายที่ดีแล้วเราจะมีสติเข้มแข็ง มีสติมากขึ้น ในการดำเนินชีวิต ในการเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น พยายามที่จะรักษาน้ำใจไม่ให้ไปกระทบ ไม่ให้ไปว่าร้ายไม่ไปจับผิดไม่ไป คิดร้ายต่อคนอื่นและสุดท้ายเราก็ไม่ไปทำร้ายเขา เราก็จะมีสติมากขึ้นเมื่อเราไม่ไปก่อทุกข์สร้างโทษคนอื่นที่จะมาทำผิดต่อเราก็จะมีน้อยลงความสุขก็จะเกิดมากขึ้น ประการที่7การให้อภัยทานเป็นการให้ที่ประเสริฐท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามักได้เรียนรู้ว่าการให้นี่ 1ให้วัตถุทานคือให้สิ่งของกินเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเป็นทาน 2ให้วิทยาทานคือให้ความรู้วิชาการอ่านออกเขียนได้วิชาชีพ นะ บอกแนะนำสอนกัน วิชาธรรมพูดเรื่องบุญเรื่องบาป และมีทานอันหนึ่งที่เราอยู่ในธรรมะนี่แหละครับเขาเรียกว่าอภัยทาน เป็นการปฏิบัติธรรม เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีอีกประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นเชิญท่านผู้ชมทั้งหลายมาเรียนรู้เรื่องอภัยทานแล้วฝึกให้เกิดขึ้นกับตัวเรากับคนที่เรารัก และเราก็จะใช้คำว่าอภัยทานได้อย่างสบายใจสนิทใจและได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกัน เราจะได้มิตรภาพต่อคนรอบข้าง เราก็จะได้ความสุขคนรอบข้าง คู่กรณีเราเขาก็จะได้ความสุขเช่นเดียวกัน ขออนุโมทนาบุญขอบคุณ ทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์ สาธุโขโมทนาภาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย สุขภาพดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน เมตตากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อส่งเสริมสิ่งงดงามในใจมหาชนคนดี เจริญพร